เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำความสะอาดเบรกของ Aerox นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องใช้ บล็อกเบอร์ 12 นะครับ ในการถอน โบลต์2ตัวนี้ออกนะครับ ก็คือตัวล็อกคาลิเปอร์เบรกนะครับ ออกนี้ ใช้เบอร์ 1ก็พอนะครับไม่ต้องใช้เบอร์แรงนะครับ ใช้เบอร์ 1ก็พอแล้ว จะได้โบลต์2ตัวออกมานะครับถอดออก นะก็จะเห็นความสกปรกนะครับของเจ้า คาลิเปอร์นะครับนี่นะความสกปรกของมัน เราก็จะทำการถอดนะครับ เพื่อนจะเห็นว่าจะมีสลักอยู่2ตัวนะครับหัวท้ายนี่ทางนี้เห็นไหม เราก็จะเอาสลัก2ตัวนี้ออกนะครับ เห็นปะแบบนี้นะถอดออก นะเสร็จแล้วก็ ดันสลัก ให้เขาเบรก แล้วก็ล้างนะล้างทำความสะอาด ตัวนี้ก็จะได้คาลิเปอร์ออกมานะแล้วก็จะ มือผมก็เลอะด้วยดิ จิมบอลเลอะหมดอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้แล้วก็ดึงอันนี้ออก นี่ เป็นสลักแบบนี้นะดึงออกมา แล้วก็เราก็จะทำความสะอาดตรงนี้นะครับ โดยใช้พวก brake cleaner นะครับ brake cleaner นะ ผมทำความสะอาดสักพักก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ brake cleaner ฉีดล้างตรงนี้นะครับ ดูนะ นะครับข้อดีก็คือ มันจะไม่เป็นสนิมนะแล้วก็ขจัดคราบได้ไว ง่ายต่อการทำงานนะครับ ก็แปรงช่วยซะหน่อยนะ นี่แบบนี้ นะครับ มีมือเดียวนะ เพื่อนๆเข้าใจด้วยแล้วกัน นะเราก็ฉีด นะเห็นปะ แล้วก็กดออกมานิดนึงกดลูกสูบเบรกออกมานิดนึง แล้วก็ล้าง นะครับ แบบนี้ นะครับแค่นี้ก็สะอาดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการ หล่อลื่นนะครับตัว สลักนะครับ สลักไว้ให้ตัวนะ เราก็จะทาที่ แกนเสามันนะครับโดยใช้จาระบี ทาเบรกโดยเฉพาะนะครับอันนี้จะเป็นเบมโบ้นะ ก็จะทา นี้เข้าไป นะตัวที่ตัวแกน นะครับ ทั้งสองตัว นะครับทาแบบนี้ทั้งสองตัวเลย นะ เห็นปะ เสร็จแล้ว เราก็จะทาตรงนี้นะครับ เราก็จะทาตรงนี้ นะตรงวงกลมๆเห็นไหมรอยเบรกเดิมทาตรงนี้ นะครับ แบบนี้เลย นะ นี่เห็นปะเป็นแบบนี้ นะทั้งสองข้างนะ นี่อันนี้ด้วยนะอันนี้จะมีรอยอยู่เห็นไหม ก็จะทาตรงรอยดูไม่ยากนะครับ นี่ทาไปตรงรอย นี่นะ รอยที่มันโดนผ้าเบรกกดนะครับโดนคาลิปเปอร์กด นะ แล้วก็ทาตรงสันนี้ ตรงสันนี้
วาซื้อทั้งวันนะซื้อไอ้382หน่อยอ่ะ
ทาตรงสันนี้
พอไม่อยู่เอาเลยแม่ง ออกมาเลยเห็นพ่อใหญ่บอกจริง
นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทาที่คาลิปเปอร์ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับทาตรงแผ่นรองตรงนี้ นะแผ่นรองสปริงนะครับ แล้วก็ทาตรงลูกสูบเบรกนะครับทาได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นจาระบีทาเบรก ไม่ต้องกลัวเลอะนะครับเลอะเราก็เช็ดออกนะ ทาไปก่อนให้มันทั่วๆนะครับแบบนี้ นะครับให้มันลื่นให้มันไหล นะครับทาบางๆนะแบบนี้
จ้ะอย่าไปซื้อปลาให้เขารีบมา
นะครับแล้วก็ใส่ นะครับใส่ตัวสปริงเบรกเข้าไป มันจะเป็นสปริงแผ่นนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคือสปริงเบรก มันเป็นสปริงแบบแผ่นนะครับกดลงไปแบบนี้ นะมันก็จะเข้าที่ของมันแบบนี้ นะครับ เขาเรียกว่าสปริงเบรกนะครับ แล้วก็ เราจะ ใส่ ลูกยางคืน นะครับนะ นะครับใส่ยางกันฝุ่นคืนดูด้วยนะครับยางกันฝุ่นใครขาดก็ ซื้อมาใหม่นะครับซื้อมาเปลี่ยนด้วยนะสำคัญนะครับยางกันฝุ่น นะ เราก็นำตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับขายยึดคาลิปเปอร์เบรกใส่เข้าไป ใส่ทุกทางด้วยนะตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวใหญ่ รุ่นอื่นก็ทำกันคล้ายๆกันนี่แหละ ประมาณนี้นะครับใส่เข้าไป เห็นปะ เสร็จแล้วก็จะวางผ้าเบรกเข้าไปก่อนแผ่นหนึ่ง นะครับเข้าไปในล็อกนะ ปึ๊บ สอดเข้าไปแล้วก็กดลงนะครับสปริงมันจะพาดีดขึ้น ตรงไหนมันจะเป็นจุดข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทา นะครับก็ต้องทาด้วย โอเค ทาเข้าไปให้นี่ เพื่อที่ว่ามันจะได้สไลด์ง่ายๆนะครับเสร็จแล้วเราก็จะ ใส่สลักเบรกนะครับตัวนี้ นะ ตัวนี้ทาจาระบีด้วย นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวสลักตัวนี้มันจะมีช่องมีรูเล็กๆอยู่2รูก็คือรูที่เราใส่ คลิปล็อกนะครับก็อย่าลืมใส่คลิปล็อกด้วยนะรุ่นนี้มีคลิปล็อก ปึ๊บเข้าไป เดี๋ยวผมทำการล็อก คลิปก่อนนะเห็นนะ ล็อกเรียบร้อยประกอบเหมือนเดิมนะ เห็นไหม ทาจาระบีเรียบร้อยแล้วก็ใส่คืน นะครับ ใส่คืนแบบนี้ นะให้มันตรงรู นะครับเห็นไหม โอเค ส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ใครจะ ทาล็อกไทก็ได้นะครับหรือว่าจะทา จระบีทองแดงนะครับกันเกลียวตายนะครับก็ได้นะ แต่ถ้ามีล็อกไททาล็อกไทก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลย แต่รอบนี้ผมจะทา กันเกลียวตายไปนะครับนี่จระบีทองแดงนะครับ ตัวนี้เนาะ แบบพรีเมียมนะครับก็ทาเข้าไปบางๆนะครับกันเกลียวมันตายนะกันสนิม นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ขันเข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ไปแบบนี้26นะ แล้วก็บิดมา33 34 35นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่35นะครับนิวตัน นะ โอเค35เหมือน โอเค นะครับ เรียบร้อย นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองใช้เบรกกันดู